ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับ เราอยู่กันที่บริษัทรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะ วันนี้ผมชัยจะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับ ออกรถสีเขียวแจ่มๆเลยกับพี่สมนึก พี่สมนึกสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ พี่สมนึกโอ้โห ออกรถสีสันสดใสอย่างนี้เลย แสดงว่าชอบสีเขียวดิ
ครับชอบครับ
ชอบชอบชอบ <laughs> สีเขียวแบบนี้สวยแบบนี้เรามาออกที่แม็กกู๊ดคาร์เนี่ยรู้จักร้านรถของเราได้ยังไงครับ
เพื่อนลูกสาวแนะนำมาครับ
อ๋อมีเพื่อนมาออกที่นี่แล้วเลยก็แนะนำกันมา
ครับผม
อ๋อโอเค ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่แนะนำพี่สมนึกมาได้รถคันนี้และได้รถสวยด้วยนะฮะพี่สมนึกที่อะไรในการยื่นขอสินเชื่อกับรถคันนี้ครับ
ทำโรงงานครับ
ทำงานโรงงานเนาะ
ครับ
อ๋อโอเค แล้วเป็นไงสินเชื่อขอยุ่งยากอนุมัติยากไหมหรือว่ากี่วันอนุมัติครับ
2 วันครับ
2 วันก็อนุมัติแล้วนะฮะ
ครับผม
โอเคได้รถสวยแบบนี้เต็มๆเลยสวยๆจะแนะนำญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมาดูรถกับแม็กกู๊ดคาร์อีกไหมครับ
แนะนำมาครับ
แนะนำมาเนาะเดี๋ยวถามพี่สมนึกนิดนึง
ครับ
มีความรู้สึกประทับใจเลยไหมกับการออกรถหรือว่าการมาซื้อรถกับแม็กกู๊ดคาร์ตรงเนี้ย
ก็ประทับใจพนักงานดูแลดีครับ
พนักงานดูแลดีเนาะ
ครับผม
ทุกขั้นตอนเลยนะ
ครับผม
อ่ะโอเค อยากออกรถง่ายๆนะฮะแล้วก็ได้รถใช้แบบนี้ฮะแบบพี่สมนึกติดต่อสอบถามมาได้ที่นะครับ 085 267 7704 และ 094 828 8562 แม็กกู๊ดคาร์นะครับ ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศ วันนี้ผมใช้แม็กกู๊ดคาร์กับพี่สมนึกต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ